ค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของแม่นาทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มารีวิวนะคะ ซองแบบนี้น่าจะเป็นธนบัตรนะคะ น่าจะเป็นธนบัตรติดสแตมป์มาสวยงามมากนะคะ ไม่อยากแกะเลยนะคะป้านาจะต้องแกะดีๆ แล้วเก็บสแตมป์ไว้นะคะสแตมป์สวยมาก เก็บไว้ไม่ได้เก็บเองค่ะ เก็บไว้ให้เพื่อนๆที่เขาสะสมนะคะป้านาไม่ได้สะสมสแตมป์นะคะค่ะเนี่ยค่ะ มาชมสินค้าข้างในชมข้างนอกก่อนเนาะชมสแตมป์ก่อนเดี๋ยวค่อยแกะดูข้างในเห็นไหมคะสแตมป์เงินสแตมป์ทองสแตมป์นาคโอ้โหสวยงามมากค่ะ ทองคำนะคะโอ้โหนะคะสแตมป์รูปแบบเหรียญต่างๆค่ะ เป็นพิมพ์นูนด้วยนะคะเนี่ยค่ะพิมพ์นูนด้วยสัมผัสได้เลยค่ะ สวยสแตมป์ดวงละ5 บาท มาชมข้างในกันดีกว่าเนาะชมสแตมป์แล้วก็มาชมข้างในในซองกัน ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ประเทศไทย 5 ธันวา 2554 7 รอบอ๋อเหรียญอันนี้ทรงกล้องนะคะสะพายกล้องค่ะ อันนี้จะเป็น พระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7 รอบค่ะ สวยงามมาก ไม่มีอะไรแล้วก็มีนี้นะคะแกะออกมา มองไม่เห็นเลยข้างในเป็นอะไรนาะมาชมข้างในกัน ต้องค่อยๆสะกิดค่ะเดี๋ยวจะใส่ซับมาค่ะอ๋อสแตมค่ะท่านผู้ชมสแตมค่ะโอ้โหสวยงามมากค่ะสวยงามจริงๆค่ะโอ้โหเงินทองนาคจริงๆด้วย ขนาดแปะหน้ามาก็ว่าสวยแล้วแกะมาข้างในสวยกว่าอีกค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะสำหรับท่านที่สะสมสแตมป์นะคะนักสะสมนะคะที่ท่านชื่นชอบสแตมป์คิดว่าท่านเห็นสแตมป์ดวงนี้ท่านก็คงจะโอ้โหสุดยอดอลังการดวงละ100 บาทค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะดวงละ100 บาทแผงหนึ่งก็จะมี1 2 3 4 5 10 ดวงนะคะอันนี้คือเป็นสีทองนะคะสแตมป์ทองนะคะอันนี้คือ10 ดวงทองค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีเงิน ค่ะ10ดวงเช่นกันค่ะ สุดท้ายคือ นาคค่ะเงินทองนาคนะคะ เนี่ยค่ะ เงินทองนาคสวยงามมากเลยนะคะค่ะ ให้ชมความงามของสแตมป์นะคะ กล้องอาจจะไม่สวยนะคะแต่จริงๆนะคะจะสวยมากค่ะ ชื่อสแตมป์นะคะประเทศไทย100บาทนะคะมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบค่ะ เฉลิมพระชนมพรรษา6รอบนะคะชนิดราคา100บาทนะคะสแตมป์100บาทค่ะดวงละค่ะ สวยจริง ครบเงินทองนาคเลยนะคะหุยน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ ถ้าสำหรับท่านที่ชื่นชอบสแตมป์ท่านก็คงจะชอบแหละนะจริงๆป้านาถไม่ได้สะสมสแตมป์แต่เห็นอย่างนี้ป้านาถยังรักเลยนะคะรักในการแบบ เนาะ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรพูดคุยเนาะก็รีวิวให้รับชมแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ค่ะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมนะคะ สำหรับป้านาถนะคะป้านาถเล่นนะคะ เน้นนะคะเน้นเหรียญหมุนเวียนนะคะสายป้านาถคือสายเหรียญหมุนเวียนสายเหรียญหมุนเวียนนะคะพศที่ป้านาถประกาศรับซื้อนะคะ10 บาทปี31นะคะ10 บาทปี31ทักถามราคาค่ะเพราะราคาไม่นิ่งบอกราคาไปแล้วเดี๋ยว คือเขาไม่นิ่งแหละ ตอนนี้แผงน่าจะทะลุ 2,000 เกิน 2,000 แล้วค่ะแผงเขียวนะคะรับซื้อก็จะลดจากราคาขายนิดนึงนะคะนิดเดียวไม่เยอะนะคะราคาซื้อเข้าค่ะส่วนเหรียญผ่านใช้นี่ก็ตามสภาพนะคะปี31รับซื้อค่ะแต่ต้องตามสภาพ ใหม่หน่อยก็จะได้ราคาถ้าเก่าชำรุดบ้างอะไรบ้างสึกหรอบ้างบินบ้างดำบ้างก็จะราคาก็จะลดหลั่นกันไปนะคะ31ส่วน10 บาทปี41นะคะป้านาถรับซื้อราคา100 บาทค่ะ10 บาทปี2541นะคะ100 บาทค่ะและ10 บาทปี2542ป้านาถรับซื้อเหรียญละ30 บาทค่ะ10 บาทปี2534ป้านาถรับซื้อที่ 34เป็นรับซื้ออยู่ที่ 30 บาทค่ะนะคะ และปีอื่นๆ หรือเหรียญอื่นๆ ท่านใดมีต้องการจะขายก็ถ่ายรูปส่งมาให้ป้านาถดูได้นะคะ ทักมานะคะ ทักมา ถ่ายรูปส่งมาให้ป้านาถดูนะคะ ถามป้านาถว่ารับไหมนะคะ ขั้นตอนของป้านาถนะคะไม่ยากเลย ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ เพิ่มเพื่อนใน LINE add ไลน์นะคะ ถ่ายรูปเหรียญส่งให้ป้านาถดูนะคะ ถามราคาตกลงกันได้แล้วนะคะ ส่งมาของถึงป้านาถโอนเงินทันทีค่ะนะคะ ไม่ช้านะคะ โอนเร็วนะคะ หรือถ้ามีเยอะนะคะจำนวนเยอะ จะมาด้วยตัวเองนะคะ ก็มาพบป้านาถได้ที่ตลาดไทยนะคะ ตลาดไทยโซนคลองถม ตลาดไทยโซนคลองถมทุกวัน อังคารและพฤหัสนะคะ เวลาบ่ายโมงถึง 3 ทุ่มค่ะ อังคารและพฤหัสนะคะ เจอป้านาถได้นะคะที่ตลาดไทยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ รีวิวแสตมป์นะคะ พูดคุยกันเรื่องถึงการรับซื้อเหรียญนะคะ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่กรุณารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ